มาดูในเรื่องของกล้องกันดีกว่านะครับ กล้องของ OPPO Reno ห้า และ Reno ห้า ห้า จี นั้นก็จะมีตัวหลักความละเอียดเท่ากันนะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ตัวที่สองนะครับ แปดล้านพิกเซลนะครับ เป็น Ultra Wide เลนส์ตัวที่สามนั้นขนาดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ macro แล้วก็เลนส์ตัวสุดท้ายเป็น Depth Sensor นะครับ แต่ว่ากล้องหน้านะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับ โดยกล้องหน้าของตัว สี่จี นั้นจะมีความละเอียดเยอะกว่านะครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วน ห้าจี นั้นอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ ทีนี้เรามาดูที่ลูกเล่นกันดีกว่านะครับ ลูกเล่นนั้นก็จะมีโหมดพื้นฐานเหมือนกันนะครับ ก็คือกล้องปกติมีตัวของ เอ ไอ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนเป็นกรอบแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับ ถ้าเราปรับก็คือมันจะสามารถตั้งค่าได้นะครับ โดยจะมีเลือกกันสั่นแล้วก็มีตัวของ เอ ไอ มาให้เช่นเดียวกันนะครับ เอ ไอ ก็จะปรับในเรื่องของโทนสีก็จะทำให้การถ่ายวิดีโอกลางคืนนั้นสวยมากขึ้น แล้วก็โทนสีต่างๆนั้นดูดีนะครับ ส่วนเลนส์นะครับก็ใช้ Ultra Wide ได้เช่นเดียวกันโหมดกลางคืนก็มีมาให้นะครับ โหมดรูปคนปกติเนี่ยมันก็มีมาให้สำหรับ Oppo อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโหมดอื่นๆเนี่ยสิสิ่งที่แตกต่างกันคุณจะเห็นว่ารุ่น สี่จี จะมีลูกเล่นที่เยอะกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยรุ่น ห้าจี เนี่ยมีการเชื่อมต่ออยู่แล้ว มันก็ต้องทำให้มากขึ้นเปล่า มันก็กลับกันนะครับ เพราะว่าราคาของเครื่องสองรุ่นนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ โหมดวิดีโอกล้องคู่หมายความว่าคุณสามารถที่จะถ่ายนะครับ ก็เห็นทั้งคู่ได้เหมือนกันนะครับ
สำหรับสิ่งที่แตกต่างกันจริงๆสำหรับตัวของมือถือ OPPO Reno ห้า ทั้งสองตัวนี้นะครับ นั่นคือตัว สี่จี จะมีโหมดชื่อว่า เอ ไอ Mix Portrait นะครับ เอ ไอ Mix Portrait ทำงานอย่างไรนะครับ ก็นี่ครับ หนึ่ง เราจะต้องถ่ายฉากปกติก่อนนะครับ นี่ถ่ายแบบนี้นะครับ มันจะให้ถ่ายได้สุดๆ สิบห้า วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเรากด stop นะครับ หรือเราให้มันลากจบก็ได้ มันจะมีสองโหมดนะครับ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือตัวรูปร่างเราจะเห็นกับอันนี้มันจะเป็นฉากข้างหลังละลาย แล้วก็ให้เลือกเป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหน้าแล้ว แล้วก็จากนั้นเรากดนะครับ แล้วก็เราอยู่เฉยๆ หรือจะขยับ movement อะไรไปหลบกล้องหน้านิดหน่อยก็ได้นะครับ พอเราโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเราถ่ายเสร็จนะครับ เรากดตกลงแล้วก็กดสิ้นสุดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับว่าผลงานออกมานั้นก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ
มาดูในเรื่องของการซูมนะครับสำหรับ OPPO Reno ห้า ห้า จี นะครับ ก็จะมีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ปกติ สอง เท่า สาม เท่านี้ครับ เป็นเลนส์สองเลนส์แล้วก็ถ้าเป็นวิดีโอนั้นจะได้ สิบ เท่านะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวของภาพนิ่ง ภาพนิ่งนั้นจะมีความได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับ Ultra Wide มีเหมือนกัน หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่า พวกนี้คือ Digital Zoom นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่านะครับ โดยที่มันจะมีเลนส์ macro ทั้งคู่นะครับ เข้าใกล้ได้สูงสุด สี่ เซนติเมตรด้วยกันนะครับ และรุ่น สี่จี เป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ส่วนการซูมของรุ่น สี่จี นะครับ ก็จะเป็น Ultra Wide นะครับ หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่านะครับ และซูมได้สูงสุดถึงแค่ สิบ เท่าเท่านั้นนะครับ ส่วนวิดีโอนั้นก็จะไม่ได้มีความแตกต่างกันมากนะครับ หนึ่ง เท่า สอง เท่า ห้า เท่า แล้วก็ สิบ เท่าเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะเอาตัวซูมเยอะกว่าก็ไปรุ่น ห้าจี นะครับ นอกจากนี้นะครับในตัวของ OPPO Reno ห้า ห้า จี จะมีโหมดภาพยนตร์หมายความว่าเราสามารถที่จะตั้งค่าเป็นแบบ manual ในการถ่ายวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าแลกหมัดกันนิดนึง แล้วก็ตัวนี้จะไม่มี template ของตัว Slow Loop นะครับ ซึ่ง Slow Loop ก็จะไปอยู่ในตัวของ OPPO Reno ห้า รุ่น สี่จี นั่นเอง นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการถ่ายคนเกี่ยวกับเอฟเฟกต์นะครับ ตัวของ OPPO Reno ห้า สี่จี ก็จะมีโหมดที่ชื่อว่า เอ ไอ Color Portrait มาให้นะครับ ส่วนตัวของ Reno ห้า ห้า จี กลับไม่มีซะอย่างนั้น ต่อให้เป็นกล้องหน้านะครับ ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ กล้องหน้าคือสังเกตว่า เอ ไอ Mix Portrait นั้นนะจะจับเฉพาะเฉพาะกล้องของตัว Reno ห้า สี่จี เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับก็คือเรื่องของความแตกต่างของกล้อง ทีนี้ผลงานของการถ่ายภาพนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าเจ้ากล้องหน้านี่ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้เยอะ แล้วก็ก่อนไปนะครับวิดีโอนั้นผมยังไม่พูดถึงความละเอียดเลย ข้ามไปได้ยังไง ทั้งคู่นะครับจะรองรับการถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ อยู่ที่สูงสุด โฟร์เค เลยนะครับ แล้วก็ได้สูงสุดนะครับถ้า โฟร์เค เนี่ยได้แค่ สามสิบ frame rate ถ้า Full เอช ดี นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบ frame rate เจ็ดสองศูนย์ พี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นเป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แล้วก็ Slow Motion นั้นถ่ายได้ Full เอช ดี เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะทำได้ละเอียดดีใช้ได้ ถ้าไม่ใช่ว่ากล้องหน้ามันถ่ายวิดีโอได้เยอะ นี่ผมทำให้ดูนะครับ ทั้งคู่เลย ก็เนี่ยครับ ตอนแรกอ่ะผมจะตั้งไว้ที่ เจ็ดสองศูนย์ เพราะว่ามันจะเป็นค่ามาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ สามารถปรับเป็น Full เอช ดี ได้ทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมตัวอย่างกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลากันครับ ในเรื่องของการซูมนะครับในภาพต่างๆที่เราถ่ายมานะครับ โดย OPPO Reno ห้า สี่ จี นั้นก็จะรองรับการซูมแค่สูงสุด สิบ เท่านะครับ แต่เป็นแบบ ดิจิตอลซูมนะครับ ก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ระยะ Ultra Wide สุดนะครับ ไปจนถึง สิบ เท่าเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆงั้นยังคงเก็บได้ดีอยู่ จนเรียกได้ว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดเลยนะครับ มาดูฝั่งของ OPPO Reno ห้า ห้า จี กันนะครับ ตัวนี้จะเด็ดกว่าตรงที่ว่ามันสามารถที่จะซูมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่า แต่เป็นดิจิตอลซูมเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเท่าที่คุณได้เห็นตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นระยะ ห้า เท่าถึง สิบ เท่านั้นถือว่ายังโอเค แต่พอเป็น ยี่สิบ เท่าเนี่ย มันจะแตกละเอียดยิบแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการละลายหลังแล้วก็การเก็บ detail นั้นก็ยังทำได้ดีทั้งคู่นะครับ โดยภาพที่เราจะลงนั้นก็จะปะปนกันไปนะครับ สีสันต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่าเก็บได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะการถ่ายภาพอาหารนะครับ ให้สีที่สดมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเรายังมีการถ่ายอาหารที่เปรียบเทียบกันมากกว่านั้น เพราะว่ามีเลนส์ทั้งมาโครนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของความละเอียดนะครับ เนื่องจากเซ็นเซอร์ของกล้องนั้นแทบจะไม่แตกต่างกันเลย ดังนั้นเนี่ยก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้เลยนะครับ ว่ามันออกมาเป็นอย่างไร แต่ถ้าใครดูกลางคืนก็ระวังหิวนิดนึงนะครับ เพราะว่าภาพต่างๆนั้นก็เป็นภาพอาหารนั่นเองครับ แต่ลูกเล่นที่แตกต่างกันแบบสิ้นเชิงนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการละลายหลัง อันนี้เป็นภาพของ OPPO Reno ห้า ห้า จี แต่ถ้ามี สี่ จี นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะทำให้ข้างหลังนั้นเป็นขาวดำได้นะครับ แต่ว่าวัตถุนั้นยังเป็นสีอยู่ ส่วนภาพกลางคืนนะครับ เราได้ถ่ายทั้งคู่ในลักษณะมุมเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าการเก็บรายละเอียดของตึกนั้นก็ยังทำได้ดีนะครับโดยภาพชุดสุดท้ายนี้จะเป็นของ OPPO Reno ห้า สี่ จี นะครับ ก็เรียกได้ว่าเซ็นเซอร์ต่างๆนั้นแทบจะเหมือนกันเลย กล้องหน้าถึงแม้ว่าจะใช้คนละตัว แต่การเก็บ detail ต่างๆก็ยังทำได้ดีทั้งคู่ โดยกล้อง OPPO Reno ห้า ห้า จี จะมีความละเอียดแค่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แต่ว่า OPPO Reno ห้า สี่ จี จะ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งจะมีโหมดสำคัญก็คือในตัวของปรับข้างหลังให้เป็นขาวดำได้นั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการเก็บรายละเอียดการสั่นนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ OPPO Reno ห้า ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการบรรยายสำหรับรุ่นของ Reno ห้า ตัว ห้าจี นะครับ เพราะว่ามีโหมดที่ให้เลือกเยอะกว่านั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเราไปดูในรูปแบบของวิวปกติ ซึ่งผมมองว่าถ้าถือนิ่งๆปกติก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีการสั่นผลที่ได้ก็คือ
อันนี้เปิดกันสั่นนะครับ มันก็จะสังเกตว่าภาพที่จะถ่ายเมื่อกี้นี้มันไม่ได้เปิดกันสั่นนะครับ มันก็จะสังเกตว่าภาพมันจะนิ่งกว่าเมื่อกี้อย่างชัดเจน แต่ถ้าเป็นการสั่นแบบโปรนะครับ มันก็จะมีจุดสังเกตก็คือว่ามันจะมีการขยายขึ้นมา แต่ว่ามันยังคงใช้ที่ตัวของ สามสิบ frame rate นะครับ อันนี้ทดลองถ่ายนะครับในการใช้กล้อง Dual View นะครับ ก็คือกล้องคู่นั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน Central World นะครับ ก็สังเกตว่าตัวกล้องกล้องหนึ่งนั้นจะสามารถที่จะตั้งค่าการซูมได้นะครับ ก็สามารถที่จะซูมเข้าไปได้ถึงประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ โอ้โห super sale นะฮะ ใครเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งอย่าลืมมาจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีลักษณะการถ่ายแบบนี้นั่นเองครับ
อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของการเก็บรายละเอียดในตัวของวิดีโอเมื่อคุณถ่ายใกล้ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายอาหารทั้งแบบขนมปังเมื่อกี้นี้ รวมถึงการปิ้งย่างเนื้อเกาหลีต่างๆเนี่ยครับ ก็ยังเก็บรายละเอียดได้ดีทั้งคู่เลยทีเดียว ถือว่าไม่ได้ผิดหวังแต่อย่างใด แล้วก็ในเรื่องของการเก็บพวกหยดน้ำในต่างๆนี่ถือว่าลงตัว แล้วก็มีการเก็บ detail ของเค้กที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ได้อย่างคมชัด แล้วในเรื่องของภาพกลางคืนนะครับ เราจะให้คุณดูในรูปแบบของการถ่ายปกติก่อน ซึ่งเรียกว่า ปกติมันก็ดีอยู่แล้ว detail ต่างๆ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ แต่พอกดปุ่ม เอ ไอ เท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพนั้นจะสว่างขึ้นมา detail ต่างๆ จะเก็บได้ค่อนข้างคมชัดเลยทีเดียวนะครับ เป็นทั้งคู่ทั้งรุ่น สี่จี และ ห้าจี แต่รุ่น สี่จี จะมีความได้เปรียบตรงนี้ครับ ก็คือเรื่องของโหมดที่เราสามารถถ่ายเป็นแบบ เอ ไอ Mix Portrait เลือกได้ สอง แบบนะครับ ก็คือให้เรามีพื้นหลังอยู่นะครับ กับตัวของเราเป็นเงาไปเลย แล้วก็ถ่ายแค่วัตถุอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกว่าคุณจะเลือกแบบไหน ตามที่คุณชอบและสะดวกในการใช้ครับ
อันนี้ทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นสภาพแสงน้อยด้วย OPPO Reno ห้า นะครับ อันนี้เป็นรุ่น ห้าจี นะครับ ภาพมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้เปิดโหมดกลางคืนไว้ แต่ถ้าเราเปิด เอ ไอ Highlight Video นะครับ ตัวการปรับแสงนะครับ ภาพที่ออกมานั้นก็จะมีสีที่เข้มข้นขึ้น แต่ว่าเรื่องของการเก็บรายละเอียดด้านหลังนั้นน่ะ จะยังมี detail ที่ดีกว่าเมื่อกี้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของความมืดนะครับ มันก็ยังมีจุดที่มืดอยู่นะครับ อันนี้ให้ลองเทียบเทียบนะครับ ในการที่เราถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าแบบปกตินะครับ อันนี้คือผมลองเดินลงบันไดนะครับ ภาพออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะได้มุมมองกล้องที่ค่อนข้างที่จะเต็มพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะสั่นไหวหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะมีระบบการสั่นมาช่วยนะครับ สิ่งที่คุณสังเกตคือภาพนั้นจะครอปเข้ามาหาเรามากขึ้นนั่นเอง ก็เลยทำให้จุดที่โฟกัสนั้นก็จะอยู่ตรงหน้าผมพอดีเลยนะครับ แล้วก็การเปิด เอ ไอ ก็จะทำให้ข้างหลังและสีสันต่างๆเองเก็บรายละเอียดได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน